ขันวิเศษผู้เหนือเกตปนลงมา เทวดาเอามาสู่เอามาอยู่ในเคหาสองสามีพัญญาจึงได้เกิดพระอินทร์เปิดซ่องพระแก่พระพรหมและเผยพระโอษฐ์ว่ามื้อนี้เป็นมือหายโทษทั้งมวลบอละบนครบทุกอย่างผู้เป็นสร้างแต่งพระขวัญมีตะมวลมากเมียงพระขวัญเทียงใบสี งามแสนดีเกศสันแทนพ่อปันแต่งมานำบอละบวนถวนทีงามเอาดีจากเมืองแม่นฝ่ายผู้เขียนหอยลายามาจากฟ้าเมืองพรม มาเสยสมสององค์อ่อนเข้าสู่บอนนอนหนุนหมอนสองนอนนอนเอาแขนกายทั้งสองฝ่ายตกลงสองอานงลูกแม่จึงได้แห่เฮือนหอโคตรวงยอขันโตกถือสาโลกเรือตา ยกเอามาตั้งใส่ขันโตกใหญ่ทองคำเพชรมานำพลอยมาต่อนินมาก่อประดับนำมีเงินคำเต็มถาดหลายแสนบาทสินดองเอามาห้องตกแต่งบ่ได้แบ่งปันไผ สองหัวใจมาอยู่ห่วมมาอยู่รวมละเป็นหนึ่งแผ่นทองคนทั้งสองนี่สมเภา เป็นคู่เก่านำมาสองขวัญตามาผู้พ่อจึงให้พ่อมาขอจึงได้ย่อขันหมากไขคำปากว่าตกลงสมประสงค์ทั้งสองฝ่ายผู้เป็นผัวจึงได้เอาขากายนำเมียแพง ผู้เป็นเขยก็อย่าแข็งคำเว้าเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้ยำเกงผู้เป็นเขยอย่าไปเสียงเสียงปากอย่าไปถากคำจาคันไปให้เป่ามาคันไปหน้าให้หูเต้าพันเสียข้าวงัวควาย อย่าตื่นสวยลุกยากอย่าไปปากเกินตัว ผู้เป็นผัวให้ฮักเมียจนแก่ฮักคือแม่ของตัวอย่าพะโลเลาะบ้านอย่าขี่ข้านนอนเว้นอย่าไปเห็นสาวแก่อย่าไปแก่ใส่วงอย่าไปกงใส่โคตรอย่าเบาโพดเกินเห็น เหตุบ่เป็นในทางไทยอย่าไปใหญ่ใส่ลุงอย่าไปสูงใส่ป่าอย่าไปดาวงวาง อย่าไปพานพี่น้องอย่าไปฟองซุ่มแสง ผู้เป็นเมียก็อย่าแข่งคำเว้าเห็น พอผู้เป็นเมียก็อย่าแข่งคำเว้าให้ตื่นแต่เช้าก่อนผัวโต อย่าเสียงโบสุยเสียดอย่าไปเขียดไว้ว่าคันไปให้หูมาคันไปหน้าให้หูเต้า เห็นผู้บ่าวอย่าแสนแลนแสนแลนยินเสียงแค้นตัวอย่าไปฟอนอย่าไปย้อนใส่เสียงกอง อย่าเสียงห้องใส่ปูยาอย่าไปด่าเอาอา คันไปมาให้สะเงียมอย่าไปเสียมซุ่มแสงอย่าไปแห้งฝืดฟาดอย่าประมาทปูยาโต จะไปสู่ความเก่าอย่าไปเล่าความเดิมอย่าไปเสริมผู้อื่นอย่าไปตื่นเสียงคนอย่าไปวนเอาของเพิ่นคันเพิ่นกะจังขานคันเพิ่นว่านกะจังซอยไปคอยมาคอยได้เห็นโคตรเห็นวงอย่าไปกุงเถียงพ่อเถียงแม่คันที่เท่าเห็นแก่ปากว่าขานไข่อย่าจะไล่ปล่อยผีปล่อยหาอย่าไปด่าละพี่น้องทั้งผัวอย่าเมามัวสุราเบียโบกยามขึ้นโคกหาฟืนหาตองอย่าเสียงหองลองเพลงแอนอย่าไปแลนปะหมูปะฝูงคันเห็นลุงตัวยากระดาษอย่าได้ขาดคำเบาขานไข่ไปทางไหนก็อย่าอยู่ซาคันเห็นป่าใกล้ว่าคือลุงอย่าหัวสูงไปหมอบมาหมอบอย่าว่าปอบผีหาผีผู้อย่าสุลูเอาของบอบอกอย่าปอกลอกปูญาวงศายามไปมาก็ให้วนเวียนแวถ้าคือพ่อคือแม่หรือปูญาของโตจะพาโลตอแหลตอหลอกอย่าไปบอกใส่สิ่งเอาของให้พี่ดูทำน้องของลูกไผ่ว่าสีได้ลูกชายปืนมาแย่งอย่าบอกแข็งคำว่าในโอนอ่อน มีข้าวสารบ่นะ
ถ้าขันนะวันที่ เราก็ขันนะวันไป